สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คนซ่อมรถปลูกผักครับ วันนี้เราจะมาปลูกผักคะน้ากันนะเพื่อนๆ มีเพื่อนๆขอมาว่าปลูกผักคะน้าให้ดูหน่อย ที่จริงผมทำไว้หลายคลิปแล้วนะ ผักคะน้านะลงไปค้นเก่าๆดูนะ แต่วันนี้เดี๋ยวจะเริ่มทำให้ดูใหม่นะ เอาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ จนเป็นผัก ต้นใหญ่ๆแบบนี้เลย นะ นี่ผักกาดขาวนะ กว่าจะโต เขาก็เริ่มจาก ต้นเล็กๆแบบนี้เพื่อนๆ นี่นะ นี่เห็นนิ้วก้อยมันนี่นิดเดียวเอง เดี๋ยววันนี้จะบอกให้ละเอียดเลยนะ ไม่ยากเลยง่ายๆ ว่าผสมอะไรลงไปบ้างนะ ในดินนะ มีอยู่2อย่าง ไม่3อย่าง รอบนี้เราจะเอากากกาแฟหมักผสมด้วย แล้วก็ดินหมักนะ ที่นี่จะใช้แต่ดินหมักอย่างเดียวนะเพื่อนๆ แล้วก็ปุ๋ยหมักพืชสดนะ นี่เห็นไหมเพื่อนๆ นี่ปุ๋ยหมักพืชสดนะ เตรียมไว้แล้วนะนี่ ก็นี่ดินหมักนะ นี่กากกาแฟหมักนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการผสมดินกันนะ แป๊บหนึ่งนะ อ้าว ต้องหันทางนี้ถึงจะถูกนะ สับสนไปหมดแล้ว <laughs> วันนี้จะบอกแบบละเอียดเลยนะเพื่อนๆนะ ดูนะไม่ยากนะ เดี๋ยวทำไปช้าๆนะ คะน้านะคะน้า ไม่รู้ว่า เสียงจะเป็นยังไงนะ ก็ต้อง วัดดวงนะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูนะคลิปเดินอยู่เปล่า อ๋อเดินนะ ก่อนอื่นเราก็ กระถาง ถ้ามีฟางก็เอาฟางโรยไว้นิดหนึ่งนะเพื่อนๆ กันดินร่วงนะ ถ้าไม่มีหญ้าก็ได้นี่นะ มองเห็นไหมเพื่อนๆ เอาสัก 1 2 3 4 5 เดี๋ยวทั้ง5ต้นนะ ทำแบบเป็นตัวอย่างก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผมจะไปทำอีกทีหนึ่ง ถ้าทำทั้งหมดเลยเดี๋ยวมันจะยาวเกิน เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อ สี เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ 5กระป๋องละอ่ะ นี่นะ ได้5ละ เดี๋ยวดูก่อน เดินอยู่นะ 5กระป๋องแล้วนะ แล้วก็ เดี๋ยวขออนุญาตเอานี้ออกมานี่ก่อนนะ ดินหมัก กะกาวนะเพื่อนๆโอ้โหสาย ต้องขอโทษเพื่อนๆเลย <laughs> เดี๋ยวผมจะกล่าวนะเพื่อนๆนะ นี่ดินหมักนะ ดูนะเพื่อนๆร่วนมากดูสีของดินก็รู้แล้วผักจะชอบหรือเปล่าเนี่ยนะนี่ดินหมักนะเพื่อนๆ นี่เหรอดินหมัก หนึ่งแล้วนะ เอาเห็นเลยนะ ช้าๆเลยนะเพื่อนๆว่ามีอะไรมั่งนะ นี่ มองเห็นไหม ที่รู้ <laughs> เดี๋ยวดินหมักจะทับสายผมซะก่อนนะ โอ้โห ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆมันเป็นปัญหาของคนทำคลิป เพื่อนๆก็ไม่ต้องมาสนใจนะเรื่องสาย ทุกครั้งก็จะทำประมาณนี้เพื่อนๆแต่รอบนี้ผสมไม่เห็นเลย ที่จริง ดินหมักแล้วก็ปุ๋ยหมักพืชสดก็ได้แล้วนะแต่ว่า เคยบอกเพื่อนๆไปแล้วใช่ไหมว่า เราจะหาวัสดุอื่นที่มาทดแทนดิน เราก็จะใช้กากกาแฟนะเพื่อนๆเพราะว่าที่บ้านมีกากกาแฟเยอะแล้วเราหมักไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่หมักก็ได้นะแต่ไม่เคยนะเพื่อนๆผมจะใช้แต่กากกาแฟหมักในนี่นะ มีไนโตรเจนด้วยนะตัวนี้กากกาแฟนะ มีราขาวด้วย แต่ว่าเริ่มจะหมดไปมากเพราะเราหมักได้เป็นเดือนแล้วเพื่อนๆพูดเร็วไปผมไม่รู้นะ ถ้าเร็วไปก็ขอโทษนะ นี่นะ กากกาแฟส่วนหนึ่งนะเพื่อนๆเอาแค่นี้พอ นี่นะ ค่อยๆดูแล้วก็จำไว้นะว่ามีอะไรบ้างนะถ้าจำไม่ได้ก็ไปย้อนดูนะนี่ทำช้าๆที่สุดแล้วนะเพื่อนๆนี่ <laughs> เห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหมเอาแบบช้าๆนะ จะได้ครบถ้วนนะ แล้วก็ จะได้ จำง่ายๆช้าๆจำง่ายๆ ถ้าจำไม่ได้ก็ลองย้อนคลิปดูนะนี่แบบช้าๆนะไม่รีบนะ เราพยายามจะหาวัสดุอื่นมาทดแทนดิน แต่เคยใช้กากกาแฟเปล่าๆนะปลูกแมงลักนะงามมากๆเลยแต่มาปลูกผักนี่ อาจจะไม่ค่อยดีเหมือนกับว่า ไนโตรเจนจะสูงไปเปล่าไม่รู้ผักเขาจะไม่ค่อยชอบแต่ ถ้า1 ต่อ 2เนี่ยโอเคนะ หมายถึงดิน2กากกาแฟ1นะ นี่นะดูความร่วนนะ ไม่ยากนะเพื่อนๆง่ายนิดเดียวเอง แล้วเราก็นี่แหละ ก่อนที่เราจะมีพวกนี้ผมก็ทำคลิปไปแล้วนะดินหมักนะเพื่อนๆไปดูนะกากกาแฟหมักทำไว้แล้วปุ๋ยหมักพืชสด กำลังมีราขาวเลยเพื่อนๆ เอานะ นี่นะ เอาดินใส่ไปก่อน นิดนึง นี่อยู่นี่อ๋อหลงละ เอาแบบรวดเร็วรวดเร็วนะแต่ก็ อยากให้ได้สาระครบๆเอาสัก5ก่อนนะเพื่อนๆ5กระปุกก่อนนะ5กระป๋องก่อน แล้วเดี๋ยวที่เหลือผมจะไปทำต่อ เอาแสดงให้เห็นก่อนว่าทำแบบไหน3อุ้ยกลัวทับสาย4มองเห็นไหมครับเดี๋ยวนะ ใกล้จะมืดแล้วเพื่อนๆมันก็จะมีเวลาช่วงนี้แหละโอเคนะเดินอยู่นะคลิปเพื่อนๆมองเห็นนะผมมาทำแล้วผมจะมองไม่เห็นนะผมมานั่งตรงนี้แต่เมื่อกี้ก็เทสดูแล้วนะว่ามันพอจะเห็นอยู่นะ แต่ผมมานั่งตรงนี้ผมจะไม่เห็นแล้วมีแต่เพื่อนๆที่เห็น กว่าจะรู้อีกทีไม่เห็นก็คลิปก็จบไปแล้ว นี่นะ มีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะเพื่อนๆเพราะว่าแถวนี้เขายังทำนากันอยู่แล้วก็ ตอนนี้เขากำลังหว่านข้าว แล้วเขาจะยิงปืนเพื่อไล่นกไม่งั้นมันมากินข้าวเขาหมด สงสัยไหมเพื่อนๆว่าทำไมไม่ใส่ดินให้เต็ม ใครรู้ไหมที่จริงใส่ต้องใส่ดินให้เต็มแต่เราจะใส่ไม่เต็มนะ เราใส่แค่นี้ก่อน โอ้เสียดายมากๆเลยหล่น นี่นะเพื่อนๆปุ๋ยหมักพืชสดนะราขาวกำลังเยอะเลย ใส่มาก่อนนี่ใส่มานะ โอ้โห ใส่แล้วเราก็คลุกเคล้าเพื่อนๆคือ ผสมปุ๋ยหมักพืชสดในดินไว้เลย แล้วพอเขาโตเขาก็จะลงมากินปุ๋ย แล้วพอ สักอาทิตย์หนึ่งพอรากเขาเริ่มเดินเราก็จะให้ปุ๋ยหมักพืชสดไว้ข้างบนแล้วก็น้ำปลาหมักแล้วก็วันเว้นวันนะ เห็นนะ ช้าๆชัดๆนะเพื่อนๆ ว่าทำยังไงนะ ผักถึงจะโตก็คือแบบนี้แหละ อาจจะแตกต่างกันบ้างแต่ละครั้งอาจจะไม่เหมือนกันนะแต่ก็ พื้นฐานก็คืออย่างเงี้ย เตรียมปุ๋ยไว้ให้เขาโตปุ๊บเขาก็จะลงมากินปุ๋ยที่เราผสมไว้ นะ ปุ๋ยถึงบอกปุ๋ยต้องทำเรื่อยๆ เพื่อนๆอาจจะสงสัยทำไมไม่ใช้อุปกรณ์อะไร อะไรก็ไม่ถนัดเหมือนมือเรากล้าล้วงเพราะในนี้มันไม่มีเศษอะไรที่จะมาทิ่มเราได้ไงเราถึงกล้าล้วง แต่ถ้าเป็นดินที่เราไม่รู้จักไปล้วงมันทิ่มเอาสิใช่ไหมมันอาจจะมีหนามมีนะแต่นี่เราทำเองทุกวันดินเราที่เราผลิตเอง เราก็ไม่ต้องไปกลัวมันใช่ไหมเพราะเรารู้ ใช่ไหมเพื่อนๆ คำตอบออกมาแล้วนะว่าทำไมถึงใส่ดินไม่เต็มนะเพื่อนๆนะ สมปุ๋ยไปเลย พอน้องๆเขาโตเขาก็จะได้กินปุ๋ยทันทีเลยนะ เราต้องดูแลเขา แล้วเขาก็จะดูแลเราปลอดสารพิษนะเพื่อนๆเคมีไม่มีนะเดี๋ยวอนุญาตนะตอนนี้ต้องเติมละ ดินอาจจะไม่พอนะเพื่อนๆ สูงไว้นิดก็ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวเราลดน้ำอีก นับวันนี้ไปอีก30วันนะ คอยดูนะว่าจริงหรือเปล่าเพื่อนๆ พวกนี้ประมาณ30วันนิดๆแล้ว ที่จริงเราจะกินตอน20วันก็ได้นะเพื่อนๆแต่ต้นมันเล็ก เรา รอกินต้นใหญ่ๆดีกว่าเดี๋ยวนะ เห็นไหมไม่พอแล้วเดี๋ยวผสมอีกนิดนะเพื่อนๆนะ อย่าเพิ่งซีเรียสนะ 2-1 เหมือนเดิมเพื่อนๆ ดินหมัก2ส่วน แล้วก็ กากกาแฟ1ส่วนกากกาแฟหมักนะนี่นะวัสดุนี่ผมเตรียมมาใกล้ๆแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆบางคนจะเบื่อทำไมไม่เตรียมให้พร้อม แต่บางทีก็ไม่พร้อมนะเพื่อนๆ แต่ณเวลานี้เนี่ย มันพร้อมกว่าทุกครั้งแล้วนะเพราะว่าคนเรายิ่งทำทุกวันมันก็ความพร้อมมันจะมีความเคยชินความเชี่ยวชาญใช่ไหม เพื่อนๆไปดูคลิปแรกๆสิไม่ค่อยพร้อมเลยอ่ะ ไอ้นู่นก็ขาดไอ้นี่ก็ขาดต้องวิ่งหาตลอด ตอนนี้พยายามเตรียมให้พร้อมๆแล้วก็ มาจัดวางให้เพื่อนๆเห็นเลยนะ จะได้ไม่ต้องเสียอารมณ์ นี่หนึ่ง อันนี้หนึ่งสองอุ้ยยุงกัดละ แล้วก็กากกาแฟ กากกาแฟสักส่วนหนึ่งนะเพื่อนๆ กากกาแฟก็มีไนโตรเจนแล้วนะนี่ราขาวทีแรกมีราขาวแต่ตอนนี้เริ่มหมดไปละ ขอโทษเพื่อนๆจริงๆเกรงใจเพื่อนๆจังอาจจะรำคาญบอกไม่รู้ เดี๋ยวท้ายๆจะมีทีเด็ดนะเพื่อนๆเดี๋ยวคอยมาดูกันนะว่า ทีเด็ดแบบไหน ทำกันให้เห็นเลยว่า ยังไงเดี๋ยวผมจะลืมบอกมัน <laughs> พูดไปเดี๋ยวจะลืมบอกไม่รู้ทีเด็ดทีเด็ด โอเคนะ นี่นะง่ายๆนะ ดินหมักผักโตไวเคยได้ยินไหมเพื่อนๆ ทำคลิปไปแล้วนะ นี่ ตอนนี้เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะเพื่อนๆใส่ดินละเพราะปุ๋ยอยู่ในนี้ละแล้วเดี๋ยวเราก็ เลี้ยงเขาพอเขารากเริ่มเดินเราก็จะให้ปุ๋ยหมักพืชสด ผ่านไปสักอาทิตย์นึงอ่ะ นะ นะโอ้โห จะเหยียบสายหลุดไม่รู้ว่าเสียงจะมีปัญหาหรือเปล่านะเพื่อนๆคลิปเดินอยู่หรือเปล่าอ๋อเดินไปแล้ว10 กว่านาทีแล้วเพื่อนๆนะแป๊บเดียวแป๊บเดียวเพื่อนๆ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเพื่อนๆนะ เตรียมพร้อมไว้หมดแล้วนะเพื่อนๆนะ กลัวเพื่อนๆจะว่าไม่พร้อมไม่พร้อมนี่นะตอนนี้คิดว่าน่าจะพร้อมนะเพื่อนๆ มองเห็นไหมครับเดี๋ยวนะ โอ้ไม่เห็นผักละเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ในนี้มันจะมีผัก2อย่างเพื่อนๆมีคะน้ากับหัวไชเท้าแต่ว่าเราจะปลูกคะน้าก่อนนะเพื่อนๆนะ ให้เพื่อนๆดูก่อน เราก็เลือกต้นที่มันสมบูรณ์สมบูรณ์นะเพื่อนๆเขาทำท่าจะเหลืองละ นี่นะ ขุดหลุม แล้วฝังไปลึกๆเลยโผล่ใบขึ้นมานิดเดียวก็พอนะเพื่อนๆ โหดินร่วนมากเลย นี่ นี่นะมองเห็นไหมครับ นี่เราเรียบร้อยแล้วหนึ่งต้นนี่ มานี่ต้นหนึ่ง นี่กากกาแฟยังนั่นอยู่นี่ นี่นะเห็นไหมครับ ลงไปลึกๆกบนี่เลยกันล้ม เดี๋ยวเขาก็จะโตขึ้นมา อีกประมาณ5 วัน 6 วันเดี๋ยวเรามาดูกันนะโอ้กลัวจะเหยียบสายจังเลย เร็วไปหรือเปล่าเพื่อนๆหรือว่าช้าไป <laughs> เม้นมาบอกเลยนะถ้าช้าไปก็ จะปรับถ้าเร็วไปก็จะปรับ เลือกต้นสวยๆว่าเดี๋ยวจะปลูก จะทำคลิปไอ้นี่ให้ดูนะเพื่อนๆ ปลูกหัวไชเท้า นี่เพาะไว้แล้วนะเพื่อนๆแต่ว่ายังไม่ได้ลงเราไม่มีเวลาเอาคะน้าก่อนมีเพื่อนๆขอคะน้ามาก็เลยเราเคยปลูกอยู่นะ มันมีเม็ดอยู่ด้วยแล้วเราก็ทำการ เพาะไว้แล้วนี่ นี่นะเพื่อนๆว่ายากหรือเปล่าดูแล้วกัน แล้วสุขภาพจะดีถ้าเพื่อนๆได้ทำเองนะ เดี๋ยวพอเขาโตรากเขาจะลงไปหาปุ๋ยที่เราผสมไว้นะเพื่อนๆเลือกต้นที่แข็งแรงแข็งแรงก่อน เอาเป็น sample ก่อนสัก5 ต้นนะ นี่ 3 4ละนี่5ง่ายๆไม่ยาก สุขภาพจะดี ต้องผักทำผักกินเองนะปลูกเองกินเองแล้วมันจะมีความสุข ดูเขาโตเขาจะโตทุกวันถ้าเขาเดี๋ยวรากเขาเริ่มเดินนะ วันนี้ วันที่20นะเพื่อนๆ20 เดือน 2 67นะ แล้วมาดูกันนะเดี๋ยวอีกหลายวันผ่านไป โอเค เมื่อกี้บอกว่าเดี๋ยวจะให้ดูว่า มันมีทีเด็ดอยู่อย่างหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เดี๋ยวต้นไม้พอไหมเอาพอ นี่นะกระถางนี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูก่อนนะ มองเห็นไหม มองเห็นไหมครับ เห็นนั่นน่ะกระถางนั้นนะนี่นะ เราจะใส่ดินหมักเปล่าๆนะเดี๋ยวกระถางนี้เดี๋ยวจะจดไว้ต่างหากนะ ดินหมักนะ นี่คือดินหมักนะนี่ ไม่ใส่อะไรนะเพื่อนๆดูนะ ดินหมักเนี่ย มีปุ๋ยในตัวมีไนโตรเจนเพื่อนๆเชื่อป่ะเดี๋ยวลองดู แต่นี่มันหมักจนไนโตรเจนหมดไปแล้วแต่มันยังนุ่มคิดว่ามันยังเหลืออยู่นะเพื่อนๆ เราก็มาพิสูจน์กันว่าจริงหรือเปล่า นี่ดินหมักล้วนๆเลยนะไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ กับดินหมัก กากกาแฟหมักกับปุ๋ยหมัก5กระป๋องนี่นะ5กระถางนี่นะ นี่ดินหมักล้วนๆ เราก็ต้องเลือกต้นที่แข็งแรงนะไม่มีอะไรก็คล้ายๆกันนั่นแหละ นี่นะ เดี๋ยวจะลืมนะก่อน นี่ เดี๋ยวผมขอไปเอาปากกาหน่อยนะเพื่อนๆ แป๊บเดียวแป๊บเดียว นี่นะเพื่อนๆมองเห็นไหม อันนี้ดินหมักอย่างเดียวนะ ไม่มีอะไรผสมเลย มองเห็นไหม <laughs> มาดูใกล้ๆกันเลยดีกว่านี่ นี่นะเพื่อนๆนี่นะ ดินหมักนะ อย่างเดียวเลยไม่ได้ใส่อะไรแต่พวกนี้ใส่นะ พวกนี้ผสมให้เห็นแล้วนะเพื่อนๆ โอเคไหม แล้วเรามาดูกันนะเพื่อนๆว่า จะเป็นยังไงต่อไป แต่ว่า วัสดุอุปกรณ์เนี่ยเราต้องเตรียมให้พร้อม เดี๋ยวผมจะเอาปุ๋ยหมักพืชสดให้ผักต่อแต่ว่า อาจจะต้องจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆเพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้ว มองเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย มาใกล้ๆนี่ ละเกะละกะปล่อยไปก่อนนะเดี๋ยวมันจะยืดยาว นี่ดินหมักล้วนๆเดี๋ยวผมจะเอาน้ำรดนะเพื่อนๆนะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม คนซ่อมรถปลูกผักนะเรามาดูกันนะ เนี่ยนี่พิเศษกับเขาเพื่อนนะอย่างบอกแล้วเดี๋ยวจะดูว่ามีทีเด็ดอะไรบ้างอันนี้นะ ว่าเขาจะงาม เป็นยังไงโตไหมถ้าโตแล้วโตแบบไหนนะ แต่เดี๋ยวเวลารากเขาเดินแล้วเนี่ยเราก็จะให้ปุ๋ยเหมือนเดิมแต่ว่าช่วงระหว่างที่กำลังจะโตเนี่ย มาดูว่าดินหมักเปล่าๆเนี่ยจะมีไนโตรเจนไหมแต่พวกนี้มีแน่นอนเพราะเราใส่ ปุ๋ยหมักพืชสดลงไปนะขอบคุณนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับเราพบกันคลิปต่อไปนะ คนซ่อมรถปลูกผักครับ สุขภาพจะดีต้องผลิตเองนะเพื่อนๆสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ